ในปี 79 ภูเขาไฟวิสุเวียสได้ปะทุและเผาเมืองอันงดงามสองเมืองของจักรวรรดิโรมัน นั่นคือปอมเปอีและเฮอร์คิวเลเนียม หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวที่น่าเศร้าใจนี้มาบ้าง แต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าในช่วงกลางศตวรรษที่ 18 นักโบราณคดีได้ค้นพบม้วนหนังสือโบราณจากสมัยนั้นท่ามกลางซากปรักหักพังของเมืองเฮอร์คิวเลเนียม สำหรับนักวิทยาศาสตร์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ การค้นพบดังกล่าวถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่จะช่วยให้เข้าใจความคิดและชีวิตของผู้คนเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้ว อย่างไงก็ตาม ปัญหาคือมีการค้นพบม้วนหนังสือจำนวน 1,800 ม้วนที่อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มาก เนื่องจากถูกความร้อนจากภูเขาไฟเผาไหม้จนกลายเป็นก้อนสีดำแข็งและเปราะบางเหมือนถ่านหิน การสัมผัสอย่างไม่ระมัดระวังอาจทำลายม้วนหนังสือเหล่านี้ได้นักวิทยาศาสตร์รู้ดีว่าความรู้ล้ำค่าจากห้องสมุดโรมันโบราณถูกซ่อนอยู่ภายใน และนักวิทยาศาสตร์จึงพยายามถอดรหัสข้อความเหล่านี้ วิธีหนึ่งคือการตัดม้วนกระดาษออกเป็นสองส่วนแล้วขูดชั้นฝุ่นและขี้เถ้าแข็งบางๆออก จากนั้นนักวิจัยได้สร้างเครื่องจักรพิเศษที่คลี่ม้วนกระดาษออกได้ช้าๆ พวกเขาอ่านคำได้ไม่กี่คำ แต่โชคร้ายที่วิธีการดังกล่าวกลับสร้างความเสียหาย หรือแม้กระทั่งทำลายโบราณวัตถุบางชิ้นในกรณีดังกล่าว นักโบราณคดีทำได้เพียงแต่รอให้มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่จะช่วยให้พวกเขาคลี่ม้วนหนังสือออกและอ่านได้ และในที่สุดวันนั้นก็มาถึง ปัจจุบันปัญญาประดิษฐ์ช่วยให้นักวิจัยถอดรหัสข้อความที่เขียนขึ้นเมื่อ 2,000 ปีก่อนได้ แม้ว่าจารึกบนม้วนหนังสือจะไหม้เกรียมจนแทบอ่านไม่ออกก็ตามในตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ได้สแกนม้วนกระดาษและสร้างแบบจำลองดิจิตอลที่มีความละเอียดสูง กระบวนการนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญระบุบริเวณที่หมึกโบราณทำให้เนื้อสัมผัสและรูปร่างของเส้นใยกระดาษปาปิรัสเปลี่ยนแปลงไป ในบริเวณที่ใช้หมึกปาปิรัสจะหนากว่าเล็กน้อยและมีปริมาณคาร์บอนสูงกว่า ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของหมึก นักวิจัยได้พัฒนาโมเดลการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองของคอมพิวเตอร์ที่ตรวจจับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ภายในกระดาษปาปิรัสพวกเขาได้อัปโหลดภาพ3มิติของม้วนกระดาษจำนวนหลายพันภาพไปยังอินเทอร์เน็ตเพื่อเชิญชวนผู้คนให้ร่วมมือกับ AI ในการถอดรหัสข้อความ ในช่วงแรกๆระบบอาจเกิดข้อผิดพลาดเป็นครั้งคราวทำให้ความช่วยเหลือจากมนุษย์มีความจำเป็นเพื่อจูงใจให้มีส่วนร่วมนักวิทยาศาสตร์และนักลงทุนจากซิลิคอนวัลเลย์เสนอเงิน1 ล้านดอลลาร์ให้กับใครก็ตามที่ถอดรหัสข้อความได้สำเร็จแรงจูงใจนี้ช่วยเร่งกระบวนการนี้อย่างมากส่งผลให้ถอดรหัสข้อความหลายตอนจากงานเขียนโบราณได้ เศษเสี้ยวของบันทึกแรกๆเปรียบเสมือนบล็อกที่พูดถึงการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฟิโลเดมัสผู้ประพันธ์ม้วนหนังสือนี้เป็นสาวกของเอปิคิวรัสนักปรัชญาชาวกรีกผู้ซึ่งถือว่าความสุขและความหรูหราเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเขา ฟิโลเดมัสก็คิดเช่นนั้นด้วย เราไม่อาจเชื่อได้ในทันทีว่าสิ่งที่หายากนั้นงามกว่าสิ่งที่มีอยู่มากล้น ให้ความรู้สึกราวกับว่าอินฟลูในยุคใหม่เขียนเกี่ยวกับโปรแกรมดีท็อกซ์การควบคุมอาหาร ดูเหมือนว่าผู้คนที่อาศัยอยู่เมื่อ 2,000 ปีก่อนนั้น แทบจะเหมือนกับผู้คนในยุคปัจจุบันเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าฟิโลเดมัสนั้นเป็นคนร่ำรวย เพราะเขาอาศัยอยู่ในวิลล่าที่อาจจะเป็นของพ่อตาของจูเลียสซีซ่า ในผลงานของเขา ผู้เขียนวิพากษ์วิจารณ์พวกสโตอิกที่พูดอะไรเกี่ยวกับความสุขไม่ได้เลย ฟิโลเดมัสเป็นแฟนตัวยงของลัทธิเอพิคิวเรียน ถึงขนาดที่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเปรียบเทียบเขาว่าเหมือนคนที่สะสมอัลบั้มจากวงเดียวเท่านั้นและไม่สะสมอะไรอื่นอีกเลย ยังมีม้วนหนังสือเฮอร์คิวเลเนียมหลายร้อยเล่มที่ยังถอดข้อความให้อ่านไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจมีงานของอริสโตเติล โฮเมอร์ โซโฟคลีส และสโตอิกอยู่ด้วย โชคดีที่เทคโนโลยี AI ที่ทันสมัยช่วยให้กระบวนการถอดรหัสดำเนินไปได้เร็วขึ้นมาก แต่นักประวัติศาสตร์และนักภาษาศาสตร์ถอดรหัสข้อความโบราณในศตวรรษที่ผ่านมาได้ยังไง จริงๆ แล้วเป็นงานที่ใช้สมองที่ยากมาก สมมติว่าคุณพบแผ่นหินโบราณในศตวรรษที่ 19 ที่ไหนสักแห่งในกรีก เพื่อให้เข้าใจว่ามีอะไรเขียนอยู่บนนั้น คุณจะต้องเปรียบเทียบแผ่นหินนั้นกับแผ่นหินอื่นๆ ที่ถอดรหัสแล้วซึ่งมีข้อความคล้ายกันในยุคนั้น หรือในภาษาที่คล้ายคลึงกัน ทีละตัวอักษร ทีละสัญลักษณ์ คุณจะต้องถอดรหัสข้อความโบราณเป็นเวลาหลายเดือนหรือหลายปีเพื่อค้นพบ เอาเป็นว่าสูตรทำมันฝรั่งบดโบราณ โชคดีที่เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์พัฒนาขึ้นทำให้เรื่องแบบนั้นเป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันม้วนหนังสือโบราณทั้งหมดจะถูกสแกนและอัปโหลดไปยังฐานข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ได้ คุณอาจไม่จำเป็นต้องถอดรหัสข้อความเป็นเวลานานด้วยซ้ำ ถ้าคอมพิวเตอร์พบว่ามีอักขระที่ตรงกันในต้นฉบับโบราณอื่นๆ แม้ว่าคุณจะมีกระดาษปาปิรัสที่เก็บรักษาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ หรือหนังสือโบราณที่มองเห็นตัวอักษรทั้งหมดได้ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณและ AI จะถอดรหัสมันได้หนึ่งในข้อความเข้ารหัสที่โด่งดังที่สุดคือต้นฉบับวอยนิช งานชิ้นนี้ซึ่งประกอบด้วยหน้ากระดาษสีสันสดใสจำนวน 240 หน้า ถูกซื้อโดยวอยนิช ผู้ขายหนังสือชาวโปแลนด์ในปี 1912 เขาคิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจ เนื่องจากมีสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ พืชที่ไม่รู้จัก และรูปมนุษย์ที่แปลกประหลาดที่วาดอยู่บนหน้ากระดาษ และทั้งหมดนี้มาพร้อมกับข้อความที่เขียนด้วยลายมือ ผู้เขียนมีลายมือที่สวยงามและชัดเจน แต่ยังไม่รู้แน่ชัดว่าภาษาที่ใช้ในหนังสือเล่มนี้คือภาษาอะไร มีคนเขียนหนังสือศิลปะเล่มนี้ขึ้นเมื่อต้นศตวรรษที่ 15 และแบ่งเนื้อหาออกเป็น 6 ส่วน โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ ดาราศาสตร์ ชีววิทยา การทำอาหาร ยา และจักรวาลวิทยา นักวิทยาศาสตร์และนักภาษาศาสตร์หลายคนพยายามถอดรหัสภาพวาดลึกลับด้วยจารึกอื่นๆ แต่ไม่มีใครได้ผลลัพธ์ที่เชื่อถือเลย แม้แต่ AI ก็ช่วยงานที่ยากลำบากนี้ไม่ได้ บางคนเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้อุทิศให้กับวิทยาศาสตร์ และบางก็เชื่อว่ามีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์ บางทีมันอาจจะเป็นการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และเวทมนต์ ตามรายงานฉบับหนึ่ง ต้นฉบับดังกล่าวเป็นตำราแพทย์ที่คัดลอกข้อมูลจากงานวิทยาศาสตร์อื่นๆในยุคกลาง ก่อนที่จะมีการประดิษฐ์เครื่องพิมพ์ ผู้คนคัดลอกหนังสือและเขียนใหม่ด้วยมือ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์ เป็นไปได้ว่าผู้เขียนต้นฉบับได้สรุปความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับยาสมุนไพรและอิทธิพลของโหราศาสตร์ต่อสุขภาพไว้ ผู้คนในอดีตเชื่อว่าสภาพร่างกายและดวงดาวบนท้องฟ้ามีความเชื่อมโยงกัน ที่เจ๋งที่สุดคือหนังสือเล่มนี้มีการสแกนไว้แล้ว คุณดาวน์โหลดแบบความละเอียดสูงและลองถอดรหัสด้วยตัวเองได้ ใครจะรู้ล่ะ บางทีคุณอาจจะประสบความสำเร็จและได้รู้ความลับโบราณบางอย่างก็ได้ ภาษาที่ไม่รู้จักหรือข้อความที่อ่านยากอาจไม่ใช่ปัญหาสำหรับนักภาษาศาสตร์เสมอไป ลองนึกภาพว่าคุณเปิดหนังสือวรรณกรรมคลาสสิกที่ตีพิมพ์ในศตวรรษที่ 19 คุณอ่านมันอย่างละเอียดและเมื่อหมดวันคุณรู้สึกไม่ค่อยสบาย คุณอ่านหนังสือทุกวันและรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ ในที่สุดคุณก็ไปโรงพยาบาลและแพทย์แจ้งว่าคุณถูกวางยาพิษ ใช่ บางครั้งการทำงานกับหนังสือเก่าอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ มีแม้กระทั่งแคตตาล็อกหนังสือที่มีพิษจากทั่วโลก หนังสือเหล่านี้มีพิษไม่ใช่เพราะมีคนจงใจฉีดพิษเพื่อทำร้ายผู้อ่าน แต่เป็นเพราะผู้คนต้องการให้หนังสือดูมีสีสันมากขึ้น เมื่อไม่นานมานี้หนังสือสองเล่มดังกล่าว ถูกนำออกจากหอสมุดแห่งชาติของฝรั่งเศสเนื่องจากปกสีเขียวสดใส หน้ากระดาษนั้นธรรมดา แต่ปกแข็งอาจเคลือบด้วยสารหนู การผลิตหนังสือโดยเทคโนโลยีสมัยใหม่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 19 สำนักพิมพ์ต้องการพิมพ์หนังสือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะงั้นพวกเขาจึงไม่ใช้ปกหนังที่มีราคาแพง แต่ใช้ผ้าที่ถูกกว่า เพื่อให้หนังสือดูน่าดึงดูดใจลูกค้า พวกเขาทาสีหนังสือด้วยสีเขียวสดใส เหลือง แดง และสีอื่นๆ พวกเขาได้ปกสีเขียวนี้มาจากเม็ดสีที่สดใส ซึ่งทำจากทองแดงและสารหนู มันเป็นสีที่ถูกมากแต่สว่างกว่าสีอื่นๆที่มีคอปเปอร์คาร์บอเนต สีที่ผสมสารหนูถูกใช้ไม่เพียงแต่กับหนังสือเท่านั้น แต่ยังใช้ทำเทียนและวอลเปเปอร์อีกด้วย ปัญหาคือเม็ดสีของสีจะสลายตัวอย่างรวดเร็วและปล่อยไอพิษที่ก่อมะเร็งออกมา สารหนูทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง ผู้คนอาศัยอยู่ที่บ้านอย่างสงบและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับนักอ่านหลายคนในสมัยนั้น จนถึงปลายศตวรรษที่ 19 ผู้คนจึงเลิกขายสินค้ามีพิษ ตอนนี้ถ้าอยากอ่านหนังสือที่มีพิษ คุณต้องสวมถุงมือและหน้ากากป้องกัน และหลังเลิกอ่านให้ล้างมือให้สะอาด